ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้า รอยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ราชาแห่งไหน ที่มีในนิทานที่เด็กๆเคยอ่านอยู่สุขสันต์สวยงาม ราชาแห่งนี้ท่านทรงงานและงานหลายสิบปีพ้นผ่านยังทรงสร้างธรรม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้ารอยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันอังคารที่ 2 มิถุนายน พุทธศักราช 2558 ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 14:35 นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายนิวัฒน์พลชั่ว ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดระยอง สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดระยอง และพนักงานของสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดระยอง เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและผลไม้ต่างๆ เวลา 14:55 นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต ทรงเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี 2557 ของมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์โดยมีระเบียบวาระการประชุมเรื่องต่างๆ อาทิ การดำเนินงานอุทยานพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่ 2ที่ตั้งอยู่ณอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งวัดอัมพวันเจติยารามได้อนุญาตให้ใช้ที่ดินของวัดประมาณ 11 ไร่ดำเนินการจัดสร้างอุทยานเพื่อให้เป็นแหล่งวิทยาการศูนย์กลางศึกษาศิลปวัฒนธรรมไทยในรัชสมัยรัชกาลที่ 2 และเพื่อเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชนในท้องถิ่นด้วย นอกจากนี้มีเรื่องการจัดพิมพ์หนังสือพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย การจัดนิทรรศการเผยแพร่พระราชประวัติ พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และกิจกรรมของมูลนิธิ และการบูรณะวัดอัมพวันเจติยาราม ในโอกาสนี้พระราชทานเลี้ยงน้ำชาแก่คณะกรรมการมูลนิธิที่เข้าร่วมการประชุมดังกล่าวด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จถึงนครกวางโจว สาธารณรัฐประชาชนจีน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2558 เวลา 17:10 น.ตามเวลาท้องถิ่น สาธารณรัฐประชาชนจีน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จถึงท่าอากาศยานนานาชาติไปหยุน นครกวางโจว สาธารณรัฐประชาชนจีน ณ ที่นั้นนางสุภัตราศรีไมตรีพิทักษ์ กงสุลใหญ่ณนครกวางโจว นายกู้หมินเฉียง รองอธิบดีกรมวัฒนธรรมมณฑลกวางตุ้ง นายจางไห่บอ รองผู้อำนวยการสำนักงานการต่างประเทศมณฑลกวางตุ้ง พร้อมด้วยข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณนครกวางโจว เฝ้ารับเสด็จ ในการเสด็จเยือนนครกวางโจวครั้งนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี จะทรงศึกษาดนตรีกู่เจิง และเสด็จไปทอดพระเนตรการแสดงทางวัฒนธรรมจีนของนครกวางโจว เพื่อส่งคัดเลือกไปประกอบการแสดงดนตรีและวัฒนธรรม สายสัมพันธ์สองแผ่นดินครั้งที่ 7 โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากนครกวางโจวสาธารณรัฐประชาชนจีน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุทรงเปิดงานฉลองแบรนด์180 ปีมุ่งมั่นเพื่อสุขภาพและความสำเร็จของคุณ วันนี้เวลา 15:38 นาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุเสด็จไปยังสมาคมราชกรีฑาสโมสรเขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร ในการนี้ประธานพระวโรกาสให้นายเกนไซโตะประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทเซเรบอสแปซิฟิกจำกัดเฝ้าถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลสมทบทุนกองทุนโรคมะเร็งในเด็กในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุ จากนั้นทรงเปิดงานฉลองแบรนด์ 180 ปีมุ่งมั่นเพื่อสุขภาพและความสำเร็จของคุณซึ่งบริษัทเซเรบอสประเทศไทยจำกัดจัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ 180 ปีของผลิตภัณฑ์แบรนด์ซุปไก่สกัด ในงานมีการจัดนิทรรศการแสดงประวัติความเป็นมาของบริษัทและกิจกรรมโครงการต่างๆที่ได้จัดขึ้นเพื่อพัฒนาสังคมและส่งเสริมการศึกษาตลอดจนเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีภายในครอบครัวซึ่งสามารถสร้างประโยชน์ให้แก่ประชาชนทุกกลุ่มอาทิโครงการแบรนด์ Summer Camp โครงการแบรนด์พลังเพื่อเลือดใหม่โครงการแบรนด์เกมกีฬาเพิ่มปัญญานานาชาติและโครงการแบรนด์การให้ส่งต่อความสุขไม่สิ้นสุดเพื่อร่วมสมทบทุนมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
ตอนนี้หลาย 80 ปีนะคะก็จะมีทุกอย่างทั้งเรื่องราวต่างๆวันให้เด็กนะคะ Walking the Bottle
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีสรงน้ำพระราชทานพระบรมธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารประจำปี 2558 วันนี้ณวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีสรงน้ำพระราชทานพระบรมธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารประจำปี 2558 ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่จัดขึ้นเนื่องในวันวิสาขบูชาโดยเรียกว่าประเพณีเตียวขึ้นดอยเพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่พระราชทานน้ำสงและผ้าไตรเป็นกรณีพิเศษตั้งแต่ปี 2543 เป็นต้นมาโดยเชิญน้ำสงและผ้าไตรพระราชทานไปประดิษฐานณวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารเป็นการส่งเสริมและสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามและเพื่อให้ประชาชนรวมถึงเยาวชนในท้องถิ่นได้ศึกษาประเพณีเตียวขึ้นดอยโดยมีพระภิกษุข้าราชการและประชาชนจำนวนมากเข้าร่วมพิธี วันนี้ณวัดอุทยานจังหวัดนนทบุรีคุณหญิงปัทมาศรีสวัสดิ์ตระกูลประธานชมรมผู้รู้คุณแผ่นดินเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และปล่อยสัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 ซึ่งชมรมผู้รู้คุณแผ่นดินสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทั้ง3พระองค์ทรงห่วงใยและบำบัดทุกข์บำรุงสุขเพื่อราษฎรในจังหวัดชายแดนภาคใต้และราษฎรผู้ประสบภัยทั่วประเทศเสมอมาทั้งยังเสริมสร้างขวัญกำลังใจแก่ทหารตำรวจและข้าราชการพลเรือน วันนี้ที่วัดป่านกยูงทองบ้านหนองแวงควงตำบลหนองแวงควงอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ PEA ปลูกดูแลรักป่าถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 ซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมกับการไฟฟ้าเขต 2 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีจัดขึ้นตามแผนปฏิบัติการด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตามแนวการสนับสนุนให้เกิดการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของ PEA โดยร่วมกับชุมชนปลูกดูแลรักษาต้นสักสายพันธุ์มเหสักศักสยามินเป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างพนักงาน PEA กับชุมชนในการร่วมกันรักษาสภาพแวดล้อมนอกจากนี้ยังได้ปลูกพันไม้เบญจพรรณได้แก่ต้นยางนาและต้นอินทนิลบกในพื้นที่วัดป่านกยูงทองจำนวน140ไร่ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
โครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริบ้านป่าตาเขียวตำบลท่าข้ามอำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานี ที่เกิดจากสายธารแห่งพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ด้วยทรงมีพระราชประสงค์ให้เป็นทั้งฟาร์มตัวอย่าง แนะแนวการประกอบอาชีพอย่างถูกวิธีให้แก่ราษฎร รวมถึงเป็นสถานที่จ้างแรงงาน ตลอดจนเป็นแหล่งอาหารที่ปลอดภัยจากสารเคมีให้แก่ราษฎร ทั้งชาวไทยพุทธและชาวไทยมุสลิม ในพื้นที่บ้านป่าตาเขียวและบ้านใกล้เคียง โครงการฟาร์มตัวอย่างบ้านป่าตาเขียว ได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ อย่างครบวงจร ในพื้นที่กว่า 501 ไร่ มาตั้งแต่ปี 2556 ถึงปัจจุบันนี้ มีราษฎรหมุนเวียนเข้ามาเรียนรู้ และเป็นสมาชิกในโครงการแล้วเป็นจำนวนมาก ในการลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมและติดตามความก้าวหน้าผลการดำเนินงาน โครงการฟาร์มตัวอย่างบ้านป่าตาเขียว ของนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี หม่อมหลวงจิรพันธ์ทวีวงศ์เลขาธิการกปร.รวมทั้งเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พบว่าประสบผลสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดิน น้ำ พืช และการเลี้ยงสัตว์ ตลอดจนการพัฒนาอาชีพด้านต่างๆ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระราชทานเป็นหลักไว้ให้นั้น มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง คอยให้ความสะดวก ให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิดมาอย่างต่อเนื่อง
ก็เป็นเวลาเกือบครบ 12 ปีแล้วนะครับ นอกจากจะเป็นแหล่งอาหารที่ สามารถไปขายผลผลิต ให้กับบริเวณอำเภอใกล้เคียงหรือจังหวัดใกล้เคียงได้แล้วเนี่ย ก็มีพระราชประสงค์อย่างแรงกล้าที่จะช่วยเหลือราษฎร โดยเฉพาะราษฎรที่ประสบ ภัย จากสถานการณ์จังหวัดชายแดนภาคใต้ในยุคนั้นนะครับ หรือพี่น้องราษฎรที่มีความยากจนแต่มีความขยันขันแข็งประสงค์จะเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกของโครงการก็จะทรงรับไว้ หลายคนก็ยังเป็นสมาชิกอยู่จนทุกวันนี้ จะได้รับพระราชทาน เงินค่ายังชีพเป็นรายวันนะครับผมคิดว่าผมไม่ได้มาเกือบ10 ปีมาแล้วนะฮะก็มีความค่อนข้างจะอยู่ตัวละใช้คำว่าอยู่ตัว
ผลสำเร็จเกิดขึ้นจากพระวิริยะอุตสาหะอันเกิดจากพระราชหฤทัยห่วงใยของทั้งสองพระองค์ ไม่เพียงแต่จะช่วยให้ราษฎร มีอาหารที่ปลอดภัยบริโภคและมีงานทำเท่านั้น ยังเชื่อมโยงถึงความรู้รักสามัคคีของราษฎร ให้อยู่ร่วมกันบนพื้นฐานของความพอเพียงได้อย่างสันติสุข
ในหลวงพระ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีนาถนะครับที่ได้มาเปิดฟาร์มที่นี่ก็ทำให้ประชาชน ตำบล ท่าข้ามหรือว่าตำบลใกล้เคียงเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นสมเด็จผม ไม่ขออะไรจากท่านหรอกครับแต่ผมจะขอให้ท่านมี พลานามัยสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง และ เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดไปครับ
ช่วงนี้ขอเชิญพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเพื่อประชาชนทุกหมู่เหล่าได้น้อมนำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม รวมถึงประเทศชาติต่อไป
ซื่อสัตย์สุจริตนี้มีความสำคัญ เพราะถ้าหากว่าแต่ละคนมีความตั้งใจแล้วแต่ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต ก็ไม่มีเป้าหมายที่แน่นอน จะเปะปะไปทางโน้นทีทางนี้ที ไม่มีทางที่จะสำเร็จในงานการใดๆ ฉะนั้นการที่มีความซื่อสัตย์สุจริตนั้น มีความสำคัญอยู่อันดับแรกก็คือการให้รู้จักเป้าหมายของงาน คือความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติ พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จบข่าวในพระราชสำนัก ดิฉันสดิสวภาฤกษ์สนันสวัสดีค่ะ